กันนี้มาตอนบางนาวอีกครับ เพราะว่าเมื่อนั้นเขาตอนแล้วมันบ่แล้วมันคำ ลงมือกันเลยครับ
อ่าขั้นตอนแรกครับการเลือกบักนาวนี่เป็นไดมามาจังใดครับ
คือ
งางางาที่เขาที่ตอน
งาที่มัน สมบูรณ์สมบูรณ์ครับที่มันสีเข้มๆเนี่ยแบบนี้แหละครับนี่
สีเข้มเข้มอ่าเบิ้งขอเบิ้งขอเบิ้งงาสมบูรณ์ก่อนเนี่ย
นี่นี่
อ่าครับนี่ครับพี่น้องครับงาสมบูรณ์
นี่ นี่ เบิ้งหน่วยด้วยเต็ม
หน่วยอ่าโอเคอ่าไปครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ
แล้วก็กรีดนี่ เออ แล้วก็เอาเอาเปลือกมันออก
อันนี้มะนาวพันธุ์อย่างครับ
เป็นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตร
นะเป็นพิจิตร
มะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตร <laughs> อ่าเอาเปียกออกอยู่ครับนี่ขั้นตอนนี้ ถ้าเป็นอ่าเด็กๆอ่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำนะทำแทนนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับมีคัตเตอร์ อ่ะอธิบายอธิบายไปมีอย่างนี้เอาอย่างออกเนี่ย
เพราะเราขูดเยื่อมันออกให้หมดครับ
เยื่ออ่ะขูดเยื่อขูดเยื่อ
ครับ เราต้องขูดเยื่อมันออก ก็บ่แม่นมืออาชีพหรอกครับแต่ว่าหากัดตอนติดอยู่อืม
ตอนติดอันนี้อาศัยอาศัยตาม ครูความครู Google ครูความเบาเนี่ย
ใน YouTube เบิ่งใน YouTube
ต่อไปจะเป็นการตอน ต่อไปจะเป็นการตอนมะนาวแป้นพีจีน บักนาวงานนี่คือที่มันแต่ว่าผู้ใดไปปลูกที่คือที่ฟอนหมดขึ้นนึง
วางสันติ
อ่ะ
ว่าไป
เอ้ย อ่ะลำดับต่อไปครับอันนี้คือยัง
อันนี้ปุ๋ยกับข้าวครับที่เขาเตรียมไว้
คุยบักพร้าวนี่เตรียมไว้อ่าว่าสิถุงรับอ่าอ่าอธิบายเนี่ยเอาจะคุยมันนะบ่ครับ
เอาจะคุยมันครับเขาก็มามัดใส่ถุงไว้
อ่าจาก
เขาแช่น้ำไว้แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืน
อ่าโอเคครับ
นี่เราเขามาเอาใส่ถุงใส่ถุงมามัด
โอ้อ่าโอเคอ่ะ ต่อไปเป็นขุยมะพร้าวเอาแต่ขุยมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน หลังจากนั้นเอา หลังจากนั้นแล้วครับ เอา
หลังจากนั้นเขามาใส่ถุงแล้วก็ มัดใส่ถุงไว้แล้วก็ ก็บ่มีอย่างขั้นตอนอย่างไรครับ
เอามาประกบกับอย่างก็
นี่เลยครับ
เอามาประกบกับอันที่เฮาขูดขูดเยื่อ
ถูกครับ
มัดแน่นแน่นแน่นบ่แน่นบ่
แน่นครับแน่นต้องเอาให้แน่นครับ
แน่น นี่ครับขั้นขั้นตอน อ่าหายังก็หากินยังก็
หากินว่าแม่นหาเก็บครับ
ครับ
สโลแกน
ไหนพ่อบอไหนพ่อบอ
เรา
อ่าเพื่อ
เขา เพื่อแบบว่าอันนี้เขาที่ได้
ความชื้นถึงขึ้นเนี่ยให้มันชื้น
ครับ
ให้มันอับ
เอาเทปใส่
อับชื้น นี่ครับมีเทปใส่
เทปใส่ พันกิ่งเอาเทปใส่แบบว่าพันกิ่งไม้นะครับ
อืมกันอากาศเข้า
มาพันเออกันอากาศเออ
ให้มันเอา ภาษาบ้านเราให้มันเอา
ให้มันเอาครับ
มาเต้ยกันเถอะพี่จ๋ามาตอนกิ่งบักนาวพันแฟนพี่จีด บักนาวงานนี่คือที่มอนใช่ปะ
เอา ผู้ใดสตาร์ทรถโชคคุณทัพดิ
มาตอนกันเถอะหนามาตอนบักนาวพันพี่จีด อันนี้คือ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับอ่าเรียบร้อยดู ครับ
โอเคครับ
แต่ว่าอืมแนะนำเด็กสิบแปดปีขึ้นไป เพราะว่าอ่าใช้คัตเตอร์อันตรายนะครับ โอเคครับผม